สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวนะคะลาวพัฒนานะคะ ก็เป็นสรุปค่ะ เป็นผลสรุปนะคะ หลังหวยออกนะคะ ก็มาดูกันนะคะ อันไหนเข้าบ้าง อันนี้ก็ตายนะคะ ตายอีกแล้วนะคะ สูตรนี้แต่มาเข้าตัวหลังนะคะ ช่วงนี้นางเข้าตัวหลังเนาะงวดก่อนก็เข้าไปที่1นะคะ งวดก่อนก็เข้าไปที่1แอดว่าแล้วมันจะมา90ตามตูดเนาะ งวดก่อนแอดให้ไปที่90นะคะ มันก็มา90เนาะ แต่ส่วนตัวแอดไป34นะคะ แอดก็บอกอยู่เนาะ แอดชอบส่วนตัวนะคะ โอ้ย ตัวเจาะคัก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 พี่น้องคักคัก36ล่างไม่รู้ใครได้ไหมนะคะ นี่นะคะ ตัวกลับหัวนะคะ ถ้าใครกลับหัวก็จะได้36ล่าง6ตัวด้วยนะคะ มาดูผลหวยลาวกันค่ะ ผลหวยลาว369 445นะคะ หวยออกแต่หามเนาะ หามแอดจับไม่ได้หรอกค่ะ3ตัวบน45นะคะ3 2ตัวล่างนะคะ94นะคะ แล้วก็36ค่ะ36 36เป็น6ตัวล่างนะคะ มาเลขหามจับไม่ได้ค่ะ ไม่แตก3ตัวค่ะ ไปเยอะขนาดไหนก็ไม่แตกค่ะ เพราะว่าเป็นเลขหามนะคะ แอดจับเลขหาม3ตัวไม่เคยได้เลยค่ะนั่นน้อยครั้งนะคะ นอกจากจะเป็นสูตรในตารางถึงจะจับได้นะคะ ถ้าข้างนอกนี่จับไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากจะเป็นเลขตัวเองนะคะ ก็ตัวเจาะนะคะ เน้นๆแอดก็ให้ไปแอดก็คัดออกมาจากในล็อกนะคะ ในตารางแอดก็คัดออกมา1 2 3 4 5 6 6คู่นะคะ6คู่ใครกลับหัวก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะคะ ได้ตัวนี้ด้วยนะคะอุ้ย คัก ดีไม่มา64ถ้ามา64ไม่รู้ว่า FC จะได้กลับหัวไหมนะคะทำไมไม่9448อย่างเงี้ย9484โอ้ยเนาะ ไม่งั้นได้นี่ด้วย เอ้ย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่4ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามา2งวดแล้วนะคะ เลขล็อกของเรางวดก่อนถ้าแอดจับ1 2ให้นะงวดก่อนแอดให้แค่4คู่เนาะงวดถ้าแอดจับ6 2ให้ด้วยนี่ก็ งวดก่อนถ้าจับ1 2ให้ด้วยก็จะ ได้เป็นตัวเจาะเน้นๆเลยนะคะงวดนี้แอดก็เลยไม่พลาดนะคะ เอามา6คู่เลยนะคะ เนี่ยลืมกลับหัวให้ด้วยนะคะ69 63 64นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้ามี9กับ6 FC ทุกท่านลองกลับหัวไว้หน่อยนะคะ ซื้อหวยไม่กลับเดี๋ยวตับแตกนะคะ ตัววิ่งรูดเราตายนะคะ สูตรนี้ แต่ส่วนตัวแอดไปรูด3 4เนาะแอดก็บอกอยู่นะคะ แอดชอบเลข ต่ำค่ะแอดไม่ชอบเลขสูงนะคะ ส่วนตัว แต่ก็ชอบหมดนั่นแหละค่ะ ตัวไหนที่ถูก มาดูเลขล็อกของเรานะคะ เลขล็อกของเราพระเอกเลย ใครได้ล่าง 6 ตัวดีใจด้วย ใครได้ล่าง 4 ตัวก็ดีใจด้วย ใครได้บนก็ดีใจด้วยค่ะ ใครไปสี่หมานปังเลยนะคะ ใครรูดแบบแอดนะคะ หมานหมานปังปังเนาะ โอ้ย แอดก็ดีใจนะคะ ทำสูตรเข้าให้ FC ได้หมานกันนะคะ แต่ 3 ตัวไม่แตกค่ะ 3 ตัวแอดไม่แตกนะคะ พอได้ค่าปลาทูเนาะ โอ้ย ได้แบบนี้ทุกงวดก็ดีใจค่ะ สามเด้งเลยได้แอด แอดได้นี่ 6 ตัวล่างนะคะ ได้ 45 ได้ 94 ค่ะ ได้แค่สองตัวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้ใส่เบิ้ลหน้าค่ะ ไม่ได้ใส่เบิ้ลหน้านะคะ ไม่ได้ใส่เบิ้ลหน้า ใส่แต่เบิ้ลหลังงวดนี้ <laughs> ขำไม่ออกเลยทุกคนบอกขำไม่ออกเลย เสียดาย ไม่งั้นได้เบิ้ลหน้าด้วย โอ้ หลายตัวจริงๆ ค่ะ โอ้ ข่อยพลาดเบิ้ลหน้าได้จังไดบุพี่น้อง เบิ้ลหน้าเขามีขายด้วยค่ะนี่ 44 นี่ แต่งวดนี้แอดไม่ได้ใส่ไปนะคะ แอดใส่แต่เบิ้ลหลัง เพราะว่าถ้าเราจะซื้อเบิ้ลหน้าเราต้องเพิ่มเงินไปอีกด้วยค่ะ โอ้ย เสียดายค่ะพี่น้อง ไม่งั้นถูกอีกนะคะ สัก 50 บาทก็ยังดีเนาะ โอ้เนาะ เอาได้สามเด้งแล้วพี่น้อง ดีใจ มาดูนะคะ แอดก็บอกอยู่ แอดชอบสูตรนี้นะคะ แอดเขียนผิดนะคะ ตรงนี้แอดเขียนผิด มันต้องเขียนเป็น 94 นะคะ ทุกคน ถ้างวดหน้ามีแบบนี้อีกทักแอดหน่อยนะคะ แอดไม่เห็นนะคะ เพิ่งมาเห็นตอนหวยออกนี่แหละ แอดไม่เห็นนะคะ แอดไม่เห็น แต่ส่วนตัวแอดก็ไปตามเลขล็อกนะคะ เลขล็อกแล้วก็รูดไปอีกนะคะ ถ้าไม่มานี่ก็เงิบค่ะ มาดูกันนะคะ นี่สูตรที่ 2 ของแอดนะคะ เด้งเลยนะคะ เด้งเลย นี่เด้งเลย เด้งเด้งเด้ง โอ้ ข่อยคักคัก 94 45 เนาะค่ะนี่ โอ้ ใครไป 45 นี่มาเลยเนี่ย ได้ห้าเด้งเลย โอ้ ได้กี่เด้ง สามเด้งสิ ถ้าไป 45 นะคะ สูตร 2 นะคะ จับตามองเลยนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ มันเด่น 3 4 5 เนาะ แอดไป 34 ค่ะ โอ้ย แอดคือบ่ไป 45 เนาะ ไม่งั้นได้ทั้งล่าง ได้ทั้งบน โอ้ บนนี้ได้สองเด้งเลยได้ค่ะ 45 เพราะหวยมันออก 445 อุ้ย ไผไป 45 คือสิรวยวะ เอ้า ลองพิจารณาดูนะคะ งวดหน้าก็ถ้าแอดเขียนซ้ำกันอย่างนี้ผิดก็เตือนแอดหน่อยเด้อทุกคน เตือนแอดหน่อยนะคะ แอดไม่เห็นจริงๆ ค่ะ ข่อยสายตาข่อยสั้นติพี่น้อง ตาบ่ดีเท่าล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ งวดหน้าก็เอาใหม่นะคะ เลขล็อก เลขล็อกเราเข้าสองงวดแล้วนะคะ เลขล็อกเราเข้าสองงวดแล้วนะคะ 94 จริง เข้าล่างนะ งวดก่อนก็ 12 นะคะ 12 ก็เข้าล่างเนาะ 12 หรือ 21 นั่นแหละค่ะ เข้าล่างนะคะ งวดนี้ก็ 94 เข้าล่างนะคะ เลขล็อก โอ้ย ข่อยคือบ่ 4 5 จับใส่กันนี่เนาะ เลขล็อกนี่ทุกคนนี่ 148 เข้านอยนะคะ นี่นอย โอ้ เข้านอยทุกวันเลยนะคะ นี่ 83 ใช่ไหม 83 ก็เข้านอยอีกนะคะ นี่นอย ไหนอีก 03 นี่อีกนะคะ นี่ไปนอยนี่ อุ้ยนางไปนอย 2 วันเลยนะ ตั้งแต่แอดลงสูตรนี้นะคะ หวยนอยออกอยู่เนี่ย ในนี้หมดเลยค่ะ หวยฮานอยนะคะ ขนาดสูตรฮานอยยังสู้สูตรนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่ เนี่ยตารางเลขล็อกเนี่ยไปออกนอยทั้ง 2 วันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ไวๆนะคะ ลงให้ไวๆ เผื่อพรุ่งนี้ใครอยากเอาไปเล่นนอยนะคะ เผื่อพรุ่งนี้ใครอยากเอาไปเล่นนอยนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ไวๆเลยเนาะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะคะ ไป โอ้ ถ้าใครไป 03 เนาะ 03 ก็ได้สองหวยเลย ไป 83 ไป 84 อีก โอ้ แล้วยังมีวันก่อนนั้นอีก ออกกระจุยเลยค่ะ ตั้งแต่แอดลงหวยลาวนะคะ มันก็ไปออกนอยทั้ง 2 วันเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อพี่น้อง แอดก็เสียดายค่ะ แต่แอดก็ไปตามสูตรนอยนะคะ แอดไม่ได้มาเอาสูตรลาวไปนะคะ มีนะคะ มี FC นะคะ มีนะ บางท่านเอาสูตรลาวไปเล่นนอย เอาสูตรนอยมาเล่นลาว มีค่ะ ไม่ใช่ไม่มี มี อ้าว สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ร่ำ ขอให้รวยกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้มันเข้าทุกงวด ขอให้เข้าตัวเจาะตัวที่เน้นๆให้ FC เนี่ยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ